ครับ ก็สวัสดีพี่ๆช่างนะครับ ตัว boost ตัวนี้นะครับ เป็น boost จากแผงตรงนะครับ แผงตรงๆเนี่ยโวลต์มันก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 50 โวลต์นะครับ หรือ 55 ก็ได้ เพราะว่าโวลต์แอมป์มันจะ โวลต์ของแผงมันจะไม่แข็งอยู่แล้ว พอมันเจอ load มันจะวูบมาเองนะครับ ตอนที่เข้า run เนี่ย load ผมก็มี หินเจียตัวนี้นะครับหินเจียแล้วก็อันนี้ V เข้านะครับ อันนี้ V ออกนะ หลักๆของ boost ตัวนี้ผมผลิตมาก็คือเพื่อเอาไปใส่ ดันแอร์อินเวอร์เตอร์1แผงนะครับ ก็ตามหลักการที่ว่า เราเอาแผง1แผงเนี่ยจาก 40-50 โวลต์เนี่ย boost ขึ้นมาเป็น 380 นะครับ แล้วก็ไปจ่ายเข้าคอยล์ร้อนของแอร์อินเวอร์เตอร์เลย ซึ่งวิธีนี้จะเป็น งบที่ประหยัดนะครับ ประหยัดแล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อแผง 7-8 แผงแล้วมาเพื่อประหยัดแอร์ตัวเดียวนะครับ ในทุนที่ไม่สูงไม่เกินหมื่นสามารถประหยัดได้เลย 5-6 พันก็ประหยัดได้แล้วครับ เครื่องหนึ่ง แล้วก็แผงทุกวันนี้แผงถูกอยู่แล้วนะครับ 5,000 ลงทุน 5,000 นะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับ มาดูกันว่าโหลดวันนี้ เป็นหินเจียนะครับผมจะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นไปนะครับ เวลาการใช้หินเจียเนี่ยกับไฟ DC ตรงๆเนี่ยให้เราเปิด ไว้ก่อนนะครับแล้วสับเบรกเกอร์ นะครับเนาะ คือที่ผม test ให้ดูเนี่ย บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาผมตัดแล้ววีมันวูบลงมันก็ต้องวูบครับเพราะว่า แผงมันจะเริ่มจ่ายไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าในหลักการที่เราไปดันแอร์อินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับเขาจะมีไฟการไฟฟ้านี่ยืนพื้นอยู่แล้ว ตัวนี้พยายามดันได้ตลอดเก็บทุกรายละเอียดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยไปเลยนะครับเพราะมันไม่มีระบบกำจัดนะครับถ้าแผงตรงนะ ถ้าไฟไม่พอจริงเขาจะหยุดการทำงานเข้าไปเองนะครับ เรามาดู โวลต์นะ มาดูตรงนี้ ปกติ ถ้าไม่มีโหลดนะ ครับ มาเข้ามาเกือบ50 โวลต์นะครับออก370 V นะครับเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลักการการแปลงแอร์หรืออะไรก็มีพี่ๆเพื่อนช่างมีคลิปที่เขาแปลงกันอยู่แล้วเราก็ทำตามนั้นเลยส่วนผมมีหน้าที่ผลิตเครื่องเพื่อ ไปสอดคล้องกับระบบเขานะครับถ้าใครสนใจทักมานะครับ 1,210 บาทนะครับรวมค่าส่ง100นะครับโอเคครับดีครับ